นี่เลย ดูปลาดิ บูบูอืมอืม อืมอืมอืม มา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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเต้นระบำหน่อยเร็ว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 พี่ดูพี่ มาดึงโตดึงดึงโตดึงดึงโตดึงดึง <laughs> ไม่รู้มันเป็นอะไรของมัน ปลา ดูดิ แล้วก็ดูทะเลหมอก ทะเลหมอกท่ามกลางป่าถั่ว สวย ถั่วกำลังจะสวยโดนหมอก โอ้ยหนาว เลยนู่นมองไม่เห็นนาใหญ่เราเลยเห็นแต่หมอก ก็โอเค ถั่วก็ประมาณเดือน เนี่ยพอตอนตอนเช้าเนาะ หมอกลงดินมันก็ชื้นอยู่แต่พอกลางวันมันก็แห้งแล้วพี่เนาะเนี่ยตรงนี้ดินดูดิน โอ้ย อู้ดูดอกไม้นี่ดิสวยดิ ดอกอะไรดอกหญ้า หมอกมันเริ่มไปทางนู้นแล้วเพราะว่าอาทิตย์เริ่มจะขึ้นแล้ว อาทิตย์ตะวันตก อืม ทะเลหมอก ตรงนี้สิบเอ็ดไร่ สามล็อกนั้นอ่ะมันไม่เป็นอะไรเนี่ยไม่เป็นเพี้ย แล้วก็มีฝั่งนู้นเป็นนิดนึง ก็ส่วนมากก็ไม่เป็นหรอกมั้งพี่ว่าไหม
อืม
น้องว่านะส่วนมากไม่ค่อยเป็น ถ่ายภูเขากัน
นู่นถ่ายนกนู่นข้างบนน่ะ
ไหนเออ มองไม่ค่อยเห็นเลยพี่มันไกล มันติดหมอกแต่เรามองด้วยตาเห็นแต่เราถ่ายไม่ค่อยเห็น วิวดีสวยมากเลย เช้าเช้า
ไอ้ตรงที่ไม่ไม่เกิดอย่าไปถ่ายนะ
<laughs> คักเนาะ นี่ดูภูเขาภูเขาภูเขา อืม สวย พระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว โน่นพระอาทิตย์ พูนะ พอละมีสระ เดี๋ยววันนี้ไปเอา กระหล่ำปีให้มันกิน
โอ้ดอกที่ขึ้นสวยเลยนะ
อืมสวยมากพระอาทิตย์ สักสี่นาทีก็พอ เออพอถ่ายวิดีโอบลูทูธหลุด ซ่อมๆรื้อๆรื้อๆซ่อมๆดึงท่อขึ้นอีกหนึ่ง ฝนตกอันนี้ สามทางจะทับต่อสามทาง